สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเชฟอ้วนที่เราครับวันนี้เชฟอ้วนไม่ได้พามาอันไหนนะครับไม่ได้พามาเฮ็ดกับข้าวครับ วันนี้เชฟอ้วน พามากินอะไรนี่ครับ กินส้มมะขามครับมะขามอ่อนครับ กับแจ่วหวานครับแน่เป็นไรครับพี่น้อง เนี่ยครับมีกากหมูแกมพร้อมเลย ผู้ใดอยู่ไกลๆมาเด้อครับ มากิน อันนี้ครับ ส้มมะขาม มา คำแรกครับคำแรกมุมลึด แซ่บเซ่ ใส่หอมใส่ปลาแดก ใส่น้ำตาลใส่ชูรส สุดยอด แคบหมูตำ ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงบ่ เสียงกรอบแคบหมูทอดไปไหม <coughs> เด้อพี่น้อง กินอยู่ใต้ต้นเลยครับต้นมันอยู่เนี่ย มื้อได้บักขามหน่อยครับมากินสู่พี่สู่น้องครับ ขามหน่อยครับ แซ่บเลย ขามมันอ่อนพี่น้องเอ้ย เปรี้ยว แซ่บเลย มันบรรยากาศสลัวสลัวพี่น้องเอ้ย มันจิตก ครับ อยากสมบ่ เด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้ยเรียกมาเด้อ เหนียวตุยตุยอยู่เด้อ เด้อครับไปอยู่ไกล ส้มแคว เนี่ย น้องๆเอ้ย ตุยตุยพวกเนี้ยคุยตุยไปเลย ไอ้พวกเนี้ยเหนียวตุยวะพี่น้องเอ้ยเพื่อน แคบหมูตาม ครับหมูทอดใหม่ๆเลยครับพี่น้อง ทอดที่เหี้ยนของครับ วังขึ้นจัง ลูกน้องมาเฝ้า ไอ้ลูฟี่ พิษบูผสมหมาบ้าน แล้วลูก อะไรหันหรอมึง วันหยุดครับพี่น้องวันหยุด กลับบ้านมา เปรี้ยวซะเหลือเกินแซ่บเซ่ โอ้ย ส้มแขว มา ดองนี้ดองนี้ แซ่บเสย ยุ่งไร กินอยู่หลังบ้านไหมพี่น้องเลย บรรยากาศหลังบ้านบ้านครับ ว้า หมกพริกลงคอ โอ้ แซ่บเซ่ สมมะขามมาเด้อครับพี่น้องเอ้ย แซ่บเซ่ มาเด้อครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเชฟอ้วนนี่นะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับนี่สูตรแจ่วหวาน นี่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้ครับ พริกผง ชูรส กะปิครับซับนี่ ลองเฮ็ดเบิ่งมันมีสูตรตายตัวครับ ใส่อีหยังก็ได้เฮ็ดให้เฮาแซ่บ โอ้ยอิ่ม มะขามเด็ดมากเลยต้นเลยครับเนี่ย เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเชฟอ้วนchannel ให้ด้วยครับ มีหยังติเตียนในใต้คลิปเลยครับคอมเมนต์เลยครับเดี๋ยวสิเอาไปพัฒนาปรับปรุงคลิปครับ เปรี้ยวส้ม ครับกากหมูข้อนห้อน เมื่อเท่านั้น มุมลึก โอ้แซ่บไปหน่อยครับ อีกกระบังครับ เพื่อ FC ครับ เพื่อ FC ได้ครับนี่ครับกูได้ของมาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แจ๋ว มื้อนี้เชฟอ้วนขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายปุ้นปุ้นจึกจักจึกจักแจ๋วสวัสดีครับ